ตะกี้มันหลุดไปนะฮะอันนี้เป็นคลิปที่สองนะครับ พี่เล้งบอกว่าเห็ดตีนแรด ส่วนผู้ที่กำลังชม TikTok หรือว่าเพจอยู่ขณะนี้คิดว่ามันใช่ไหม
ถาม
มันใช่ไหม ทนายเล็กบอกว่าเดี๋ยวเราคงต้อง ไปทานที่หน้าโรงพยาบาลฮะ เผื่อมันเกิดอาการขึ้นมาจะได้ส่งโรงพยาบาลทันที นะครับ จากเห็ดแล้วเนี่ยฮะทนายเล็กก็ชอบปลูกนะฮะ นี่ครับ อืมแล้วก็ผมเห็นแวบๆนะทุเรียนก็เตรียมที่ จะไปลงแล้วนะครับ ไม่ยอมแพ้นะครับกับการปลูกทุเรียน นะฮะ ต้องได้ผลนะฮะเดี๋ยวต้องเรียกจิมธนารีนะฮะ หมออารักขาพืชมาดูครับ
ยกขึ้นบัดนี้ยกทั้งนั้นยกมาถ่ายรูปมายืนถ่ายรูปยก
อ่า อ่า
มันหลุดพอยกทั้งยวงเลย
โอ้โห
ให้มันหัก
อือหือ
ยกทั้ง ชุดเลย
แล้วครับ
อยู่อยู่ที่เขาใหญ่พระละพญาแลรีสอร์ทครับ
เดี๋ยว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 
แห่เห็ดนะครับ ขึ้น นี่นะครับ
ภูพญาแล
ห้าชีวิตมาเจอกันที่ภูพญาแลวันนี้ ทนายเล็กทนายปริญญาผู้รับเหมาชาญ แล้วก็ช่างเล้งแห่งพยัคฆภูมิพิสัยนะฮะ เออแล้ววันนี้นะโอ้ต้องแตกตื่นกันทั้งจังหวัดแน่ทั้งจังประเทศด้วย เพราะโคตรเห็ดนี่นะฮะ ที่ผมบอกว่าตัวเท่าพัดลมเนี่ยจริงๆเห็นไหมฮะ พี่เล้งบอกว่าถามใน Google หน่อยที่ว่ามันเห็ดอะไร
ตั้งกันทั้งนี้ทั้งที่ล่ม
นะฮะ
ทางนี้
ตั้ง
แต่ทนายเล็กแนะนำว่าเดี๋ยวเราทำเสร็จไปทานหน้าโรงพยาบาลนะ
จับจะไป
นะ แต่ใครจะเป็นคนทานก่อนกันเอง พี่เล็กก่อนไหม
ให้ให้ให้เจ้าภาพก่อน
อันนี้ก็หันนาไม่ได้เอาหันนาไม่ได้เอาเฮ็ดหันนาไม่ได้
อ่าเอาละครับ
หันนาเฮ็ดพนักดอกเฮ็ด
แต่ผมนะ
กินได้เขาว่ากินได้เขาเคยกินอยู่ไหม
เนี่ยมันก็ผมก็เฮ็ดจันเนี่ยมันก็กินได้เฮ็ดจัน
อืม